เราจะวิ่งย้อนขึ้นไปที่รูปปั้น
ทราบเรื่องของการใช้ถนนการสัญจรไปมานะแล้วก็ทาง
และช่องการสุดท้ายนี่ก็คือเรื่องของเขตการปกครองนะครับ เรื่องของเขตการปกครองเนี่ยทางทีมนะครับกับทีมงานนะครับ แล้วก็มีการ
ได้เนื่องจากไหปลาร้าหักเขาจะเอาใบวินิจฉัยของแพทย์เนี่ยไปให้หัวหน้าผู้ตัดสินพิจารณา
ข้ามสะพานเข้ามามันจะมีทางรถไฟ ซึ่งได้เช็คกับเขาเรียกว่าไปก่อนแล้วก็ปล่อยกลุ่มใหญ่ไล่แบบนี้ครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ไม่เป็นปัญหานะครับ เราเราก็ทางทีมงานจะต้องอาจจะต้องมาประสานกับทางแขวงทางหลวงจังหวัดก่อนว่า ขอการจบการแข่งขันในทัวร์ออฟไทยแลนด์
ทั้งหน้าทั้งหลังมีทางหลวงมีท่องเที่ยว แล้วมีขบวนใหญ่อย่างนี้ การปิดมัน
รวมถึงสาธารณสุขด้วยนะครับ รวมถึงรถพยาบาลรถ EMS ด้วยนะครับ จะเป็นลักษณะ
ขบวนมันยาว ถ้าเรามาตอนเช้าทั้งหมดเนี่ยโอ้โหชาวบ้านเดือดร้อน เราไปเจอถนน
เส้นทางเนี้ยเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลย
ท้องที่รับ แต่สาธารณสุขเนี่ยเมื่อรับแล้วเนี่ยเขาจะต้องอยู่ตรงไหน
การกับท่านผู้ว่านะคะวันนี้ลงพื้นที่ค่ะ ก็ในส่วนของสาธารณสุขเองนะคะ ก็จากประสบการณ์นะคะ เมื่อวันที่สองสามที่ผ่านมานะคะ ก็ส่วนหนึ่งนี่เราเอ่อเอ่อ
ไปต่อเหมือนกันเหมือนที่ผมเรียนตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าถ้าท้องที่
เอ่อจุดในแต่ละอำเภออยู่แล้วค่ะ คิดว่าถ้าเกิดเหตุตรงไหนเนี่ยก็สามารถเข้าเอ่อในโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้นะคะ แล้วก็เรามีระบบ
เลยนะครับ มาพิจิตรแล้วก็ทุกคนก็สบายใจนะครับ ไม่ไม่ไม่มีการเกี่ยงงอนทุกคนช่วยกันหมดนะครับ
เรื่องเรื่องร่วมกันนะครับ จะนำไปลงในสื่อหนังสือพิมพ์แล้วก็เว็บไซต์ต่าง
ต่างนะครับ เชิญครับ
อ่ะหนึ่งสอง
มีการแข่งขันทั้งประเภททีมชายและทีมหญิง โดยประเภททีมชาย แข่งขันระหว่างวันที่ 1-6 เมษายน 2567 เส้นทางจากพระราชวังจันทร์ จังหวัดพิษณุโลก ไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ และสิ้นสุดที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ระยะทางรวม 992.95 กิโลเมตร。